เฮ้สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้อ้อจะมาทำการสาธิตการอ่านไพ่ deck นี้นะคะ Wisdom of the Oracle นะคะ Divination Cards นะคะ โดย Colette Bartlett นะคะ เฮ้นะคะ โอ้ยซึ่งเพื่อนๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาแล้ว เดี๋ยววันหลังอ้อจะมาสาธิตการอ่านไพ่ของ Spirit Animal นะคะ แต่วันนี้เอา deck นี้ไปก่อนเนาะเออเผื่อใครแบบ โอ้ยฟัง Pick a Card ไม่ตรงสักทีนางนั้นเพื่อนๆนะคะ ทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆจะสามารถที่จะได้รับคำทำนายนะคะ ก็คือการเปิดไพ่ด้วยตนเองนะคะ ซึ่งการเปิดไพ่ด้วยตนเองนะคะ เป็นวิธีการบำบัดความเครียด เป็นวิธีการ สื่อสารกับจิตวิญญาณตัวเองหรือต่างๆ นานาได้ดีที่สุดนะคะ มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยนะคะ มีการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ ด้วยตัวเองอย่างดียิ่งขึ้นนะคะ ไม่ต้องรอดิฉันนะคะ มาอ่าน Pick a Card ให้นะคะ เพื่อนอ่านเองเลยนะคะ ซึ่ง นะคะ มีขายนะคะ ราคาประมาณ 700กว่าบาทนะคะ 700ถึง800 บาทนะคะสำหรับ ไพ่ใบนี้นะคะ แล้วอ้อก็ทำการแปลคู่มือไว้ให้เรียบร้อยแล้วหรือใน YouTube นะคะ ใน YouTube ก็จะมีคนแปลความหมายไพ่แต่ละใบแล้วนะคะ ถ้าไม่อยากซื้อแต่ถ้าซื้อกับอ้อ ไพ่แท้ลิขสิทธิ์นะคะ บวกกับ ตัวนี้นะคะ อ้อจะขายรวมกันเป็นเซ็ต990 บาทนะ คุ้มมากเลยนะคะ เออ นะโฆษณาประมาณนี้นะอ่ะมาดูไพ่กันก่อนเนาะรีวิวกล่องก่อนอ่ะนั่นหน้าของ Hay House นะคะ เออ ก็กล่องใหญ่มากนะคะ เพราะว่า J College เนี่ย จัดเต็มตลอดค่ะเนี่ยค่ะ52คอร์สนะคะ กล่องก็หนาค่ะโอ้ยแง่ไม่อะไรมากนะคะ แต่กล่องนี้มันหนามากค่ะ นี่นะคะ ยิ่ง animal spirit animal นี่ยิ่งการ์ดเยอะมากนะคะ มา ดูกันนะคะ ซึ่งอ้อก็ใช้ไปหลายครั้งแล้วใน Pick a Card ของตัวเองนะคะ เพื่อนๆก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วเซียมีการ์ดอะไรบ้างนะ นะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ดูด้านหลังก่อน ด้านหลังก็จะเป็นรูปก้นหอยนะคะ แล้วก็มีรูปหน้าคนนะคะ เออ นะ ก็จะเห็นว่าอ้อจะอ่านไพ่ทั้งไพ่หัวกลับนะคะ อ้อก็จะอ่านด้วยนะคะ เวลาดังนั้นเวลาที่จะ shuffle ไพ่ในแต่ละ EP เนี่ยอ้อก็จะเอามา shuffle แบบหมุนหมุนหมุนแล้วค่อยเก็บก่อน คือกระจายไพ่นะคะ ให้มันมีทั้งหัวกลับหัวตั้งอะค่ะเพื่อนๆนะคะ เวลาสับนะคะ อ้อก็จะจับพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหัวพลิกหางไปด้วยอีกรอบนึงนะคะ อันนี้ก็จะให้ดูไพ่แบบคร่าวๆนะคะ ซึ่ง ความพิเศษเนี่ยก็ของ deck ของ College เนี่ยก็คือ บารอเลตเนี่ยเขาก็จะเป็นมี option ของการอ่านไพ่หัวกลับนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์นะคะ มีตัวเลข มีสัญลักษณ์ต่างๆในภาพ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ย สามารถที่จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไปทำนายได้ทั้งหมดเลยนะคะ ในภาพนะคะ ในภาพบนการ์ดแต่ละใบนะ มาดู โอ้ยเซเล DPD <laughs> Soulmate นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ดังนั้นเราก็กลับหัวกับหางไพ่ไปเลยค่ะ กลับหัวกับหางไพ่นะคะ ปกติอ้อก็จะเกลี่ยๆนะคะ เราก็กลับไปเลยค่ะนะคะ อ่ะ มา เสร็จอ้อ ก็มา Feel love and especially he got a rush he says me มาได้เลย โอ้ย หินชั้นที่กองไว้ จะบอกว่าหินมาล็อตใหม่สวยมากเลยจ้า ฉันรอเดินทางอยู่จ้า เป็นซากุระอาเกตค่ะรอบนี้นะคะ ใสๆ มาพูดเรื่องหินแล้ว พอพูดเรื่องหินที่ฉันแบบขึ้นอีกแล้วนะคะ คือขึ้นไม่ใช่หมายถึงว่าขึ้นแบบโมโหนะ คือแบบอารมณ์แบบว่าคนบ้าหินมันขึ้นมาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ มาฉันจะให้ดูหนึ่งอันนะคะสำหรับความบ้าของฉันนะคะ นี่คือลาบราดอไรต์นะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปอธิบายหินแล้วกันนะคะ แต่ละชนิดแล้วกัน เดี๋ยวฉันจะทำไว้นะคะ ช่องนี้นะคะก็จะได้ครบครันเลยค่ะ <laughs> นะ มาดูกันคู่มือว่าอย่างไรบ้าง เอาคู่มือมาลูก ฉันก็ลูกแต่ที่จริงฉันอยู่คนเดียวค่ะคุณนะ นี่นะคะ คู่มือจะหนามากนะคะ ซึ่งอ้อก็จะทำการแปลนะคะ ก็จะให้เล่มมันบางลงนะ เป็นภาษาไทยเนาะ เขาในเนี้ยนะคะ มันก็จะมีคู่มือในการของความหมายนะคะ เขาก็จะมีทั้งแบบเดี๋ยวอธิบายตอนแรกๆเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่า เด็กเนี้ยเนี่ยคอเลจเนี่ยเขาบอกว่า เขาอะนะคะ รู้สึกว่าเหมือนได้รับเขาเรียกว่าได้รับ channeling นะคะ ได้รับการสื่อจิตมาจาก Oracle นะคะ Wisdom ของAncient Wisdom ก็คือภูมิปัญญาโบราณนะคะ ว่าฉัน อยากจะ ถูกรื้อฟื้นหรืออยากจะเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ โอ้สวยมากเพื่อนๆ <laughs> ฉันมองเห็นหินอีกแล้ว ช่วยฉันด้วย นี่นะซากุระอาเกตก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆมันเลิศมากนะคะ โอ้ย มาต่อ เดี๋ยวต่อไปจะเอาแบบ Hawk Eyes มาอีกนะคะ นี่จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ มาต่อ ทำไมฉันต้องเป็นอย่างนี้คะ ฉันตะเลิดไปอีกแล้วนะคะ โอเคมาค่ะ Oracle นะคะ ซึ่ง Oracle เนี่ยนะคะข้อก็จะมีความหมายว่าหมายถึงแบบบุคคลศาลเจ้า หรือรูปปั้นประติมากรรมหรือสิ่งต่างๆนะคะ ที่จะสามารถที่จะให้การชี้นำหรือการชี้แนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ โดยการชี้แนะเนี่ยนะคะ จะเป็นการชี้แนะในแนวทางของสติปัญญาหรือการปรึกษามากกว่านะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ divination นะคะ divination ก็คือการร้องขอการถามหรือการได้รับคืออยากจะได้รับการmessage จาก Oracle หรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็คือคำทำนายนั่นเอง divination นะคะนะมาซึ่งผู้เขียนก็บอกว่าผู้เขียนเนี่ยได้รับเหมือนกับสื่อจิตว่าเธอจะต้องทำ Oracle ชุดนี้ออกมานะ ดึงเอาภูมิปัญญาที่มีบนโลกใบนี้นะออกมาอยู่ใน Oracle เซตนี้นะ เขาก็จะมีการทำงานเนาะ ซึ่งการเตรียมตัวนะคะ ก็เป็นแบบปกตินะคะ คุณก็ทำสมาธิทำจิตใจให้สงบ แล้วก็ทำการอวยพรการ์ดนะคะ ซึ่งดิฉันก็บอกแล้วนะคะ ว่าทำการอวยพรการ์ดก็คือถือไว้ในมือแบบนี้นะคะ แล้วก็กล่าวคำอวยพรชื่นชมการ์ดของคุณนะคะประมาณนี้นะคะ ประหนึ่งว่าเธอเนี่ยมีชีวิตหรือเธอเหมือนกับเป็นเครื่องมือสื่อสารกับเราระหว่างเราและ DY นะคะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งการอ่านเนี่ยก็จะแล้วแต่เลยว่าจะมีการอะไรนี่คือมีการหยิบ1ใบ การหยิบ2ใบนะคะ การหยิบ3ใบนะคะ แล้วก็ clarity card นะคะ ก็คือการหยิบเพิ่มมาอีกใบหนึ่ง ถ้าคุณไม่แน่ใจความหมายของไพ่ที่คุณหยิบมานะคะ ซึ่งคุณจะเห็นว่าปกติเนี่ยอ้อจะเปิดแรกเลยค่ะ เปิด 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 เปิดนะคะ มันก็แล้วแต่ เพราะว่าเวลาการเปิดเนี่ย มันก็จะเป็นการclarify message จาก DY นะคะ จาก Oracle นะคะ ที่จะได้รับ ซึ่งคุณจะเห็นได้ว่าหลายๆ คลิปหลายๆ กลุ่มเลยเนี่ยนะคะ message มันก็จะออกไปในทางเดียวกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะเปิดกี่ใบก็ตามนะคะ ประมาณนี้ ก็จะเป็นการย้ำเตือนว่ามันเป็นเรื่องนี้จริงๆนะคุณอะไรอย่างนี้นะ เนี่ยที่ Oracle ต้องการจะบอกกับคุณนะคะซึ่งใน ไพ่แต่ละใบนี้นะคะ ยกตัวอย่างหยางโอ้ใบที่หนึ่ง <laughs> ฉันเปิดมาฉันก็ได้ใบที่หนึ่งเลยโอ้ my god นะหยางนะคะ เขาก็จะมีความหมายในไพ่ใบนี้นะคะจะมีอยู่ 4-5 อย่างนะคะก็คือ essential message ก็คือข้อความบนข้อความหลักของ Oracle นี้นะคะว่า ใบเนี้ยมันมีความหมายอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ Oracle Message นะคะ ข้อความจาก Oracle นะคะแล้วก็ข้อความทางด้านความสัมพันธ์เหมือนกับ เราดูดวงเนี่ยนะ ดูดวงเป็นเฉพาะ deck นี้นะที่เป็นแบบนี้นะ deck อื่นไม่เป็นนะโอเคนะ Oracle เนี่ยเขาก็จะบอกว่า เรื่องของความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไง prosperity message นะคะเรื่องของการเงินการงานของคุณนี่คืออยู่ใน prosperity message นะคะเป็นอย่างไรแล้วก็ protection message ก็คือการอ่านการหัวกลับนะคะว่าการหัวกลับเนี่ยนะคะ จะเป็นเหมือนกับสิ่งที่Oracle นะคะต้องการที่จะเตือนคุณนะคะซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นข้อความที่มีความหมายตรงกันข้ามกับข้อความแบบหัวตั้งนะคะอันนี้นะคะ คร่าวๆนะคะเขาก็จะมีเคสการอ่านนะคะว่าสถานการณ์คุณเดวิดคุณอะไรเนี่ยคะ มีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะ นะคะอ่ะก็จะดูอันแรกเลยเนาะ The One อย่างนะคะหยิบมานะคะซึ่งมันก็จะมี essential message นะคะ the masculine principle of movement and creative activity the power of making things happen taking action นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์นะคะของ masculine นะคะการ เขาเรียกว่าการลงมือลงแรงการก่อสร้างการสร้างสิ่งต่างๆพลังของการสร้างนะคะให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้นะคะซึ่งตรงนี้นะคะเขาก็จะมีคลิป YouTube ช่องอะไรไม่รู้นะว่าจำไม่ได้นะคะก็ไปเสิร์ชกันนะคะแต่ว่าถ้ามีเป็นหนังสือนะคะเพื่อนๆก็ซื้อคู่มือกับไพ่อ้อนะคะไพ่ประมาณ 700-800 บาทนะคะกับคู่มืออ้อขาย990 บาทนะคะขอ ประมาณนี้นะคะซื้อเป็นชุดคุ้มกว่าประมาณนี้นะคะถ้าเพื่อนๆไม่อยาก เปิด YouTube หลายรอบอะไรอย่างนี้นะมานะคะ จะให้เป็น case study การอ่านเลยไหม นะอ่ะลองดูนะคะอ้อจะเปิดแบบ3ใบ มาอ้อก็จะ shuffle ไพ่นะคะ โอเค ซึ่งอ้อพยายามเกลี่ยให้มันมีหัวตั้งหัวกลับแล้วนะคะ มา ดูกันนะคะ ก็เวลาเลือกไพ่นะคะ เพื่อนๆจะสับก็ได้นะคะ หรือจะเลือกมาจากด้านบนก็ได้ หรือเลือกจากด้านล่างก็ได้นะคะ หรือสุ่มเลือกจากตรงกลางก็ได้นะคะ แน่นอนค่ะว่า ช่วงนี้อ้อปวดข้อมือมาก เพราะว่า <laughs> อ้อต้องทำงานหน้าคอมนะคะ ต้องแบบว่าอย่างเงี้ยมันเกร็งข้อมือนะคะ อ้อก็จะปวดข้อมือนิดนึงขออภัย โอ้ my god มาแล้วนะคะ ไหน here and now นะคะ แต่ว่าเป็นหัวกลับ หัวกลับอีกแล้ว why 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 โอ้ Royal Hearts นะคะ อะไรกัน มา ต้องมีการ clarify ไหม เดี๋ยวมาดูกันนะคะ โอ้ message ที่จะบอกกับอ้อนะคะ ลืมบอกไปว่าเพื่อนๆต้องตั้งคำถามก่อนนะคะ ว่าจะดูเรื่องอะไร หรือว่าเพื่อนๆอาจจะบอกว่ามีอะไรจะบอก กับอ้อไหมคะ คือจะบอกกับเราไหมคะเดี๋ยวไพ่จะบอกเองนะคะ here and now นะคะ Here and now นะคะ ที่นี่ ในตอนนี้แหละ อย่าคิดมากนะคะ Royal Heart อยู่กับอ้อเสมอ โอ้ my god พ่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ อ้อคือ เอาเป็นว่าอ้อมีลางสังหรณ์แล้วก็มีนิมิตเรื่องความฝันหรือหลายๆอย่างนะคะ เกี่ยวกับ การที่จะเจอกับความสัมพันธ์ใหม่ๆเนาะซึ่งตอนนี้เจอแล้วแหละนะ ก็โอเคนะคะ ความสัมพันธ์ในที่นี้คือความสัมพันธ์คือมิตรภาพนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเนื้อคู่นะคะ แล้วเขาบอกว่า มันก็อยู่ตรงนี้แหละที่นี่แหละนะคะ อย่าไปคิดมากนะคะ ให้เชื่อให้ซื่อสัตย์กับหัวใจของตัวเองนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ซื่อสัตย์เนี่ย มันอยู่กับคุณอยู่แล้วตั้งแต่แรกอยู่แล้วมันและมันอยู่ด้วยนะคะ ในตอนนี้นะคะ เนี่ยแล้วก็มี key ด้วยนะคะ เพื่อนเห็นไหมที่อ้อบอกใช่ไหมว่าไพ่ใบนี้ดีไซน์มาให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเอาสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยนะคะ ออกมาทำนายร่วมกับintuition ของเพื่อนๆคือแบบ <laughs> ของเพื่อนๆได้ด้วยนะคะ มันก็จะมี heart นะคะมีหัวใจเหมือนกับเป็นกระดาษสามมิติออกมาจากทรงกลมรูปไข่นะ ตอนนี้แล้วก็มีหน้านะคะ แล้วก็มีนกฮูกนะคะที่เหมือนกับอารมณ์แบบ มงกุฎของราชา มงกุฎราชินีอะนะ แล้วก็มีหัวใจ love love นะคะ แล้วก็มี key นะคะสอง key นะคะ คือไขหัวใจกันและกันนะคะ คือเหมือนกับ คล้ายๆ soulmate twin flame ไหม เพราะว่า แต่มันก็ไม่ได้แบบ สมมาตรขนาดนั้นนะ ดังนั้นนะคะ คนความสัมพันธ์ที่จะเข้ามานี้คือเป็นเพื่อนแท้มิตรแท้มิตรภาพแท้ๆเลยค่ะคุณนะคะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่ง เรื่องที่เกิดขึ้นกับอ้อนี่ถามว่าเป็น miracle ไหมก็น่าจะใช่ แล้วเรื่องที่มันเหมือนกับ อะไรไหมก็ใช่เหมือนกันก็งงเหมือนกันนะคะ นะ ประมาณนี้อันนี้ก็คือที่อ่านให้อ้อนะคะ ส่วนเพื่อนๆก็ตามแนวทางเพื่อนๆก็อ่าน ไปตามนี้นะคะ ซึ่งตอนอ่านตอนแรกเนี่ยนะคะ เพื่อนๆคือหนึ่งนะคะ เพื่อนๆควรจะทำความรู้จักกับไพ่ชุดนั้นๆก่อนนะคะ ว่าคืออะไรอะไรแล้วค่อยมาทำนายนะคะ จะได้คำตอบที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่าคำตอบว่าอะไรนะถามว่าของหายได้คืนไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่ง Oracle เนี่ย มันไม่ได้ให้คำตอบที่ว่า yes or no นะคะ ทุกสำรับเขาจะเขียนไว้เลยแม้กระทั่งของโคเลตนะคะ เขาก็จะไม่บอกนะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่ไพ่ทาโร่น่าจะบอกอยู่ นะคะ นะแต่ว่าไพ่เขาจะเหมือนกับ เป็นคำแนะนำของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคุณ นะ ดังนั้นเขาจะให้มาบอกว่า เป็นไพ่ผีบอกมันก็ไม่ใช่นะคะ เพื่อนๆ โอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจหรือว่าต้องการเข้าใจเพิ่มเติมก็อ่านนะคะ อ่านคู่มือได้นะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับไพ่สำรับนี้ซึ่งได้ข่าวว่าฮิตมากเลยนะคะ เขา อันเนี้ยนะคะ ซึ่งศาสตร์การอ่านไพ่เนี่ยเป็นการเยียวยาอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆไม่ใช่ว่ามาให้งมงายนะคะ ว่าอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ มันเป็นศาสตร์ของการแบบทำให้รู้จักตัวเอง รักตัวเองทำอย่างไรชีวิตจะมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะ บางทีเราตัดสินใจไม่ได้นะคะ แล้วมันให้ใครตัดสินใจให้เราไม่ได้ด้วยนะคะในบางสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นนะคะ บางทีการเกิดไพ่เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆแบบเขาเรียกว่ากระตุ้นกระบวนการความคิดของเพื่อนๆนะคะทำให้รู้สึกว่า ทำให้มัน มีการคิดที่ ในมุมต่างมากขึ้น รอบคอบมากขึ้น เห็นมุมต่างๆ หรือช่วยในการตัดสินใจกระตุ้นสมองอะไรให้เพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ ไม่เสียใจภายหลังมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอ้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  <laughs> ฉันมาอีกแล้วค่ะ โอ้เซเลสไทค่ะ มานะคะ ก็ดังนั้นนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากซื้อไพ่อะไรก็มาดูกับอ้อก็ได้นะคะ อ้อก็จะอ่านเป็นแบบ general reading แบบที่เคยอ่านนั่นแหละในคลิปนะคะ เพื่อนๆก็ตรงไม่ตรงเพื่อนๆก็เอาเฉพาะอันที่ ใส่ใจอันที่มัน message ที่มันเป็นบวกๆนะคะ อะไรไม่บวกเพื่อนก็พิจารณาเอาเนาะ โอเค โอเคค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ